มา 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 เอาเลย ไปเลย ของแซ่บเลยนะ
เป็น
เออ แกะ แกะ แกะ
อีหยัง
อีหยังก็แกะนะแม่ อีหยังตะ
บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้บ่
แม่นอีหยัง
อีหยังก็สบายดีป้าลุงก่อนนะแม่
สบายป้าลุง สบายป้าลุง
อีหยัง กะขนมตัวสิเป็นอีหยังซะ ขนมแซ่บแท้ๆ นี่นะ แกะ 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 เอามา ระวังมีดปัดมือได้ เออ ค่อยๆ แกะ นี่ ค่อยๆ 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 มันสิเพ นี่ แกะออกมา เออ นะ แม่สิปาดให้
มันนุ่ม
อ่ะ หยิบ ชิม ชิม แซ่บๆ
คือแกะบ่ได้
เบิ่ง หยิบขึ้นมาดีๆ ติ ทีละอัน เออ นี่ กินแบบนี้
ว้าว นี่ อันนี้แก
กิน แซ่บบ่
แซ่บ
กินกับข้าวก็ได้ด้วยนะ ใส่มัน
ผักบ่
แซ่บอยู่ เคยกินปะ
กินน้ำจ้า
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอา
แซ่บบ่
ใส่ไข่เค็มบ่
เอา
นี่เขาได้นะไว้ดูบ่
เออ รัดมาดู
รัด เดี๋ยวขอแป๊บนึง รัดพี่
เอาคนละอันคนละอัน
รัดมาพี่ รัด รัด มาพี่ก่อน
แซ่บปะ เคยกินปะ
บ่
แซ่บปะจ๊ะ
เคยกินแต่ตัวน้อยอะ
บ่ เคยกินตัวน้อยๆ คือกันนี่ คือกันบ่
ได้ที่
เงินไปให้นนท์ให้แม่เนี่ย
เนอะกินก่อน ปลา น่ากิน
รับตอนนึงอ่ะ
กินนะ
อ่ะ
โอ้
โจบ่เอา รักก็มาเอา แบ่งกันกินแนวหากินยาก
มันคืออหย่างนั้นน่ะแม่ บ่ได้
เอาไว้ติ เอาไว้แต่งตอนนี้ บ่ได้กินง่ายๆ นะคะ บ่แซ่บอยู่ในนี่นะคะ
เอาเลย
จะแกะกินอันนี้มัน
ไอ้ตันเนาะ
แซ่บปะ
แซ่บ
ของแม่มันได้ใส่ไว้แม่มัน แซ่บปะ กินดี
ยากเป็น
มันบ่แม่นของเก็บเงินมันได้ เอาไปเก็บเงิน จะได้เลยที่ ไม่เอาอะไร
แซ่บบ่ขนมนะ
ครับ
บอกป้าลุงนะแซ่บบ่
ครับ
เคยกินใช่บ่
บอก เอ้ยบอกเลย
อร่อยสั่ง
ขอบใจเพิ่นได้ไหม
ขอบใจเลยปะลุงขอบใจเลยปะลุง
ขอบใจเด้อปลาเลียม อ่ะขอบใจเด้อปลาเลียม
ขอบใจเลยปะเรียม
ก็จะหัวปลาเลียม ก็จะเลียม ก็จะหัวกิ๊ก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  ก็ยังจะป้าลูกนี่ปลาเลียมไปสิหัว
ปะเรียน ขอบใจเลยปะเรียมขอบใจเลยปะเรียม
ที่ส่งขนมมาให้น้องกิน
แซ่บปะหูบอกมันมีอย่างอยู่ในข้างในนะ
นั่นนี่น่ะ
นี่อย่างอ่ะ นี่อย่างอันนั้นน่ะ มีมัน บ่
ยังเหลืองเลยล่ะ แม่นบ่
บ่ฮู้ว่ากิน
แม่นบ่ใคร
แซ่บจิบ่
ครับ
จะได้ก็ขอบคุณขนมแซ่บๆจากพี่เลียมเด้อจ้าเด็กๆไปกินแล้วเลยก็
ใจใจเลย
นี่ แซ่บกินกับข้าวได้เลยค่ะ
ปอเปี๊ยะ
มา
นมสด
มันอยู่ได้ดนขนมอันนี้นะ
เออ เป็นเรื่องแล้วเขาก็ เห็ดนะ